สามเหตุผลนะครับที่คู่สามีภรรยาไม่ควรทำธุรกิจด้วยกันนะครับ วันนี้ได้ดูข่าวนะครับก็คือว่าคุณนุ่นศรีพันธ์นะครับเปิดตัวภาพยนตร์ใหม่นะครับในช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยคือเขาแนะนำเลยว่าสามีภรรยาเนี่ยไม่ควรทำธุรกิจด้วยกันนะครับเพราะว่ามันจะมีความตึงเครียดตลอดเวลานะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาบอกว่าเหตุผลจริงๆแล้วทำไมสามีภรรยาไม่ควรทำด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่กับทุกคู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่กับทุกธุรกิจนะครับอย่างธุรกิจที่เป็นแบบไม่มีพนักงานแบบมีพนักงานกันแค่สองคนอย่างเงี้ยทำด้วยกันได้แต่พูดในกรณีที่ว่าอาจจะมีเป็นแบบเหมือน เอส เอ็ม อี เป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางอะไรแบบนี้แต่ถ้าแบบธุรกิจขนาดใหญ่เลยก็เป็นคนละประเด็นนะครับผมก็ไม่ได้พูดระยะสั้นนะครับพูดถึงในระยะยาวทำไมถึงไม่ควรทำด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับจะทำให้ไม่มีอำนาจการบริหารที่แท้จริงนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับในการทำธุรกิจเนี่ยฝ่ายชายก็มักจะเป็นเหมือนผู้จัดการของบริษัทนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงก็อาจจะมาเป็นรองผู้จัดการหรือหัวหน้าฝ่ายการเงินหรือฝ่ายบัญชีหรืออะไรก็ตามที่มีอำนาจนะครับและโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยพอมีพนักงานหลายคนนะครับก็จะเกิดอาการที่ว่าเกิดสามีชอบคนนี้แล้วก็ภรรยาไม่ชอบคนที่สามีชอบมันก็จะมีปัญหาในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหรืออะไรก็ตามบางคนภรรยาเขาชอบเพราะว่าผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลฮะภรรยาชอบแต่ทำงานไม่ดีหรือบางคนทำงานดีแต่ภรรยาไม่ชอบเพราะนั้นสามีซึ่งผู้มีอำนาจสูงสุดก็อาจจะไม่สามารถบริหารได้เต็มที่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปขัดใจภรรยาก็จะมีผลนะครับหรือถ้าเกิดแบบตามใจภรรยาเกินอาจก็อาจจะเสียระบบนะครับข้อที่สองครับจะมีการกระทบกระทั่งนะครับระหว่างงานกับที่บ้านนะครับเวลาเราเห็นเนี่ยคู่ภรรยาที่ทำงานกันเนี่ยบางทีเนี่ยเรามักจะมีปัญหาความสัมพันธ์กันที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับถ้ามีปัญหาจากที่บ้านทะเลาะกันที่บ้านพอมาที่ทำงานทุกคนก็บึ้งตึงก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหากับที่ทำงานที่ทำงานเครียดหรืออะไรก็ตามครับก็จะกลับมาที่บ้านแล้วก็เอาความเครียดนะก็กลับมามาทะเลาะกันต่อที่ทำงานเพราะนั้นก็จะเกิดอาการที่ว่าแบบโอกาสที่จะขัดแย้งกันเนี่ยมันจะทวีคูณเลยเพราะโดยปกติเนี่ยคนที่ต่างคนต่างทำงานคนละที่เนี่ยก็คือถ้าจะขัดแย้งกันก็คือกลับมาบ้านก็ขัดแย้งนะครับแต่พอมาทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะมีทั้งความขัดแย้งในการทำงานแล้วก็ความขัดแย้งในที่บ้านเนี่ยคราวนี้มันก็จะปนกันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วทำให้ความเครียดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับข้อที่สามนะครับก็คือไม่มีพื้นที่ส่วนตัวหรือไม่มีพื้นที่ผ่อนคลายของกันและกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพอทำงานด้วยกันเนี่ยแปดชั่วโมงอยู่ที่ทำงานแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็อยู่คือจะเจอหน้ากันตลอดเวลาเลยมันไม่มีสเปซให้กันและกันนะครับต่างกับคู่หลายๆคู่ที่พอทำคนละที่เนี่ยต่างคนต่างกลับมาเจอกันเนี่ยมันเหมือนกับจะเกิดความตื่นเต้นในการที่จะได้เล่าเรื่องต่างๆว่าเออวันนี้ฉันเจออะไรมาแล้วก็อาจจะได้คำปรึกษาหรือแง่มุมอีกแง่มุมของภรรยาที่เป็นที่ปรึกษานะครับแต่ถ้าเกิดแบบทำด้วยกันเนี่ยมันก็จะแบบที่ทำงานเจอแล้วกลับมาบ้านก็ไม่รู้จะคุยอะไรเพราะว่ามันมันคุยกันมาเยอะแล้วพอนานวันเข้าเนี่ยมันจะเกิดการเบื่อหน่ายหรือเย็นชาซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับคนที่กำลังจะทำธุรกิจนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็คืออาจจะเหมาะเพราะว่า เราจะไว้ใจที่สุดในการที่ได้คู่ชีวิตมาเป็นผู้บริหารงานเนี่ยแต่ในอนาคตเนี่ยพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราต้องการให้มีความรัดกุมในการทำธุรกิจเราก็จ้างมืออาชีพหรือทำระบบให้ดีนะครับแล้วก็ปล่อยให้ภรรยาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาข้างหลังหรือเหมือนเป็นคนที่ดูแลครอบครัวนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าหน้าที่การดูแลลูกหรือดูแลครอบครัวก็สำคัญไม่แพ้กับการหาเงินเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีใครทำตรงนี้มีแต่คนทำงานแล้วก็เกิดปัญหาไปในอนาคตเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มเสี่ยงนะครับบางครั้งลูกเราก็ยิ่งโตยิ่งโตนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมีสเปซซึ่งกันและกันซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันๆเนี่ยเราอยู่ด้วยกันตลอดมันจะเกิดการเบื่อหน่ายความตึงเครียดได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนใครที่มีมุมมองเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการทำงานด้วยกันหรืออะไรก็ตามลองแบ่งปันใต้คอมเมนต์นี้นะครับรักและห่วงใยโค้ชอาดินันท์ครับ